ครับและครั้งที่ผ่านมาเป็นไงครับหนึ่งกรกฎาคมเฮ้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 นะนี่เก้าหนึ่งนะยังไม่ได้ขึ้นรางวัลเลยนะครับได้เก้าหนึ่ง สองใบแล้วก็ถูกในแอปเป่าตังอีกสามใบนะครับนี่เก้าหนึ่งนะครับไม่ได้ไปขึ้นเพราะว่าไอ้สะพานเกษตรเขาทำทำสะพานกันก็ติดยาวไปเลยเส้นงามวงวานเส้นแครายก็เลยไม่ได้ยังไม่ได้ไปขึ้นนะครับน่าจะไปขึ้นแถวบ้านนี่แหละครับจะได้ไม่ต้องรถติดนะครับเอาละ ครั้งนี้สิบหกกรกฎาคมนะครับเราก็จะเทไปด้วยกันนะครับเราให้แนวทางนะครับเพื่อซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับไม่ให้เล่นการพนันนะครับให้ซื้อลอตเตอรี่ตามแผงหรือในแอปเป่าตังนะครับผมนะแล้วก็เราไม่ได้บอกว่าที่เราให้แนวทางนะเป็นการเสี่ยงทายหมุนปิงปองไม่ได้บอกว่าจะเข้านะครับไม่ได้บอกว่าจะแม่นจะแม่นจะแม่นไม่ใช่นะครับเพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอยู่ที่ดวงของเราด้วยนะสิ่งที่สำคัญให้รู้จักทำมาหากินรู้จักทำมาหากินอันดับแรกนะครับเรื่องของโชคลาภเป็นเรื่องของดวงนะครับเป็นเรื่องของดวงนะครับอย่างไรก็ดีเราก็ ปรารถนาแล้วก็อยากให้ทุกคนดวงดีนะครับผมอ่า
งวดที่แล้วเขียนเข้าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
ใช่เก้าเก้าหนึ่งเลยแถวบนเลยตัวดอกจันตัวดอกจันสีแดงใช่นะครับ
ใช่ ใช่วงที่สาม ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นครั้งนี้นะครับอย่าพลาดนะครับอย่าพลาดนะครับใครเข้ามาแล้วก็ช่วยแชร์ให้
อ่ะ
กันด้วยนะครับจะได้รู้ว่าเพจจริงคือเพจนี้นะ ดูจนจบคลิปนะครับไม่ใช่ว่าดูเห็นเลขปิงปองแล้ว
ใช่แล้ว
ออกไปนะครับดูให้จบนะครับเพราะว่าเราจะตีความทอฝันจะเป็นคนคิดแล้วก็เขียนตีความว่าเอ๊ะน้องสื่อถึงเลขอะไร
ลองอ่ะลองดูซิว่าลองทายดูนะว่างวดเนี้ยสิบหกกรกฎาคมหกหรือเก้าถ้ามานะบนหรือล่างก็แล้วแต่จะมาคู่กับเลขอะไร
อ่า
เออบางทีอาจจะมาหกมาเก้ามาบนมาล่างเลยก็ได้
มาครับ มาครับหนึ่งลูกนะ เพชรก้า สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกแปดดูนะลูกนะ เลขท้ายสองตัวล่างออกอะไรนะลูกนะขอตรงๆแม่นๆเลยนะเพชรก้านะช่วยเหลือผู้คนที่เขารอความหวังเขาอยากมีโชคลาภเขารอความหวังจากเพชรก้านะลูกนะให้เขาสมหวังให้เขาโชคดีในครั้งนี้นะเพชรก้านะ ตรงๆแม่นๆไปเลยนะลูกนะเพชรก้านะ
หมุนหมุนหมุนออกมาเลย รวยรวยออกมาเลยอันนี้เราไม่เห็นนะเนี่ย
เอาครับมา
อ่ามา อย่าบอกเอาหกหกเก้าเก้าออกมาเนี่ยงง
งั้นเรา เอา ลูกแรกก่อนนะเอาลูกแรกก่อนไว้ข้างบนก่อนนะนี่คือลูกที่สองนะเอาละ
ใช่แล้ว ใช่แล้วอ่ะ
หกจะคู่กับอะไร
พิมพ์มาเชียร์เลขอะไรหกอะไรดีคะหรือเก้าอะไรดีคะลองดูซิเผลอๆงวดเนี่ยจะไม่ต้องไปดูเลขงวดอาจจะเป็นถ้าเป็นลูกปิงปองแล้วเราชอบนะเผลอๆเขียนแค่ตัวสองตัวจบ
<laughs> อ่า
เอ อ
<laughs>
นะ
เอาละ
จะเขียนเยอะไม่เขียนเยอะแล้วแต่น้องเพชรก้า
หกกับอะไรนะครับหกกับอะไรนะ
อืม
อะไรหกกับเลขอะไรหกคู่กับเลขอะไร
อ่ะพี่เดทายสิคิดว่าจะเป็นอะไรนี่เรายังไม่เห็นนะทอฝันก็ไม่เห็น
พี่ว่าจะเป็นไม่แปดก็เก้าก็ศูนย์
โอ้หกศูนย์ศูนย์หกมาอีกแล้วเหรอหกศูนย์ศูนย์หกเก้าศูนย์ศูนย์เก้ามาอีกแล้ว
อ้าว เรา ก็เห็นว่าในปีนี้เนี่ยเขาชอบออกเลขซ้ำๆอันนี้ด้วยด้วยสสถิตินะอันนี้ด้วยสถิตินะ อันนี้ด้วยสถิตินะเพราะว่าเราก็เห็นว่าแปดเจ็ดก็ออกแล้วซ้ำห้าสี่ก็ออกแล้วซ้ำศูนย์หกก็ออกแล้วซ้ำ
หกแปดแปดเก้าหกหกแปดก็ เออศูนย์หกกลับมาอีกแล้วเหรอ
นะ พี่ก็เลยมีความรู้สึกว่า ถ้าไม่แปดก็เก้าก็ศูนย์คิดแบบนี้
หกแปดแปดหกก็ดีนะ
อ่า
หกแปดแปดหกหรือไม่หกเก้าเก้าหกไปเลย
อ่าอันนี้เราเราเดาเราเดาก่อนนะครับก่อนที่จะเปิดเลขที่สองให้ดูนะครับเราให้แนวทางเพื่อซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับอ่า
นี่ถ้าออกออกเลขหกเลขเก้ามาอีกเนี่ยโอ้โห สามงวดติดเลยนะถ้าเป็นเลขหกเลขเก้าเนี่ย
อ่ะมา
อ่ะเปิดเลยค่ะ
ลูกที่สองนะครับอย่าเพิ่งออกนะและลูกที่สองก็คือเลขนะก็คือเลข
เอา
อ้าว
หกศูนย์มันจะออกซ้ำเหรอ
ภาษาไทยถูกด้วยเหรอเนี่ย
ไม่ถ้างั้นนะก็ไม่ต้องไปดูเลขงวดมาซื้อไปเลยหกศูนย์เก้าศูนย์จบ
เออ
มันเป็นเลขที่ออกได้ง่ายมากเลยนะนี่ถ้ามันออกมาอีกก็แสดงว่ามันเว้นไปกี่งวดเองเว้นไปแค่สองงวดแล้วมาใหม่
ใช่ใช่ ใช่ใช่ก็เหมือนกับแปดเจ็ดอ่ะ
โอ้
เหมือนเหมือนแปดเจ็ดเลย
แล้วก็ออกใหม่
อ่าแปดเจ็ดห้าหนึ่งเลยพวกนี้ชอบออกซ้ำใช่
แต่อย่าลืมนะคะเลขหกเป็นเลขเก้าได้แล้วก็เลขศูนย์ก็เป็นเลข
หนึ่งได้ใช่ไหม
ศูนย์เป็นหนึ่งได้ไงเรา
อ๋อโทษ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 เป็นเลขสี่ใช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 ่
ศูนย์ศูนย์ก็เป็นเลขสี่ หกสี่เก้าสี่มาอีกละ
อ่าใช่ใช่ใช่
หกสี่เก้าสี่ก็ได้หรือไปดูงวดที่หกสิบ
อ่ะ
อ่า
ถ้าจะต้องไปดูเลขงวดเดี๋ยวเราขอไปดูก่อน
ไปดูงวดที่หกสิบหรือดูงวดที่เก้าสิบ
นะ สิ่งที่เห็นนะครับสิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่ใช่เลขนี้ก็ได้อาจจะต้องไปเป็นเลขแผงหรือต้องดูเลขงวดถ้าไปดูเลขงวดเนี่ยเดี๋ยวทอฝันเนี่ยก็ไปคิดดูก่อนนะครับว่าเอ๊ะน้องหมายถึงเลขอะไร
ใช่ จริงๆชอบแล้วเนี่ยหกศูนย์เก้าศูนย์เนี่ยชอบแล้วเนี่ย
อืม เนาะ
เออแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเขียนให้สักห้าหกหกวงกลมนะเหมือนเดิมเลยไปเลือกเอาเอง
ครับผม นะ
ตัวที่ชอบชอบแบบว่าจะวงกลมไว้ข้างบนให้
อย่าเพิ่งออกดูต่อครับเดี๋ยวเราวิเคราะห์เลขให้นะครับว่าน้องหมายถึงอะไรครับ
ใช่แล้วค่ะ มันอ่ะพอฝันชอบแล้วนะหกศูนย์ศูนย์หกอ่ะ
รู้จักเลขเราแล้ว อืม
ชอบแล้วนะ
อืม
เผลอๆอาจจะเป็นเลขปิงปองตรงๆเลยก็ได้เนี่ย
เนาะ
โอ้
ใหญ่ออกเลขนี้เลย
ถ้ามาปิง มาปิงปองตรงๆก็ดีไม่ต้องกระดกหัวไม่ต้องเลยหกศูนย์ศูนย์หกเลยแต่เราสองคนก็ไปตรวจสอบให้แล้วว่างวดที่หกสิบน้องให้อะไร
อืม
ซึ่งก็เซอร์ไพรส์มาก
ใช่เซอร์ไพรส์มาก <laughs> นะ
เอ อเป็นเลขที่ชอบเหมือนกัน นะงวดที่หกสิบออกเลขอะไรแล้วปิงปองงวดนั้นก็แม่นด้วย
ครับ
อ่าแม่นด้วยหมุนได้นี้หลอกเลขนี้เลยแล้วไปดูงวดที่เก้าสิบมาแล้วด้วยนะก็จะอยู่ในกระดาษ
ใช่แล้ว อืม
ทำไมต้องไปดูงวดที่เก้าสิบนี่ไงคะ อ่านี่ไง เพราะว่าน้องอาจจะบอกใบว่า ดูปิงปองที่หมุนเนี่ยอาจจะไม่ได้หมายถึงเลขนี้แต่ให้ไปดูงวดที่เก้าสิบหรือไปดูงวดที่หกสิบที่น้องเคยให้สถิติเอาไว้ในปีก่อนๆที่ผ่านมาเพราะเราเปิดเพจมาสี่ออกมาห้าปีหกปีแล้วเนาะ
หกปีแล้ว
หกปีแล้วนะคะนี่
หกปีแล้วนะเอาละ
นะคะ อ่า ไปดูกันเพชรแก้
ดูกันมา นะครับ
ถูกเท่านั้นนี่ถอยบนล่างเพราะจริงๆน้องใช้บนล่างมาหลายงวดแล้ว
เนาะ เนาะ เนาะอยากให้ถูกนะครับอยากให้ทุกคนกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดนะครับชโยชโยนะครับ
เออ เลขเยอะหน่อยนะเพราะว่าต้องกระดกหัวด้วย
นะ เอาละมาครับนี่แนวทางเพจเพชรจ้าเดชนำโชคนะครับงวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเลขแรกก็คือ
นี่ไง
แปดหกแปดเก้า
ไปกระดกหัวเองมันเยอะหน่อยคราวนี้เลขเยอะหน่อยเพราะมันมีเลขหกเลขเก้ามันก็ต้องกระดกหัว
อ่า ใช่แล้วเลขที่สองก็คือเลขปิงปองนั่นเองนะครับหกศูนย์เก้าศูนย์นะ เลขที่สามสามหกสามเก้า นะครับแถวล่างหกสี่เก้าสี่อ่า
หกสี่เก้าสี่ มันออกไปใกล้ๆนี่เองนะคุณคุณอยู่
ลวงงวดที่ผ่านมาออกหนึ่งกรกฎาคม
หกสี่เก้าสี่
ออกสองสี่หกไง
อ้าวแล้วฉันจะเขียนทำไมวะเนี่ย
อ่านั่นน่ะสิ
มันออกไปแล้วว่าเขียนมันเยอะทำไมตัดออกได้ไหมเนี่ย
เออ เออนั่นน่ะสิเออ
โอ้ไม่น่าเขียนแล้วกาออกได้ไหม
เออหรือจะไปเขียนใหม่ คลิปวิดีโอได้นะอ่า
ไม่เป็นไรไม่ไม่เป็นไรเอาให้ไปตัดเอาเองแล้วแต่ดวงโอ้ฉันเขียนทำไมวะฉันไม่รู้ไง
อ่า อ่า งวดที่ผ่านมาออกสองสี่หกข้างล่างออกเก้าหนึ่งนะครับออกเก้าหนึ่งเนี่ย
เอาเวรกรรม มันเราจะเขียนถ้ากันไอ้สองตัวนี้ตัดออกไปเลยไหมเนี่ย
เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งเออ
ไอ้สองตัวนี้ตัดออกไปเลยไหมเนี่ยกูเขียนทำไมวะเนี่ยให้มันเยอะ เอามันออกไปแล้วทั้งหกสี่ทั้งเก้าหนึ่งเลย
ใช่ใช่
อ่ะแม่ดูตัวสุดท้ายไปหกหกเก้าเก้า
อ่า หกหกเก้าเก้า
การเบิ้ลเผื่อมันมาเบิ้ลถ้างั้นในหกสี่เก้าสี่หนึ่งหกหนึ่งไม่ไม่ถ้างั้นบางทีอาจจะกระดกหัวมันออกหกสี่แล้วบางทีเก้าสี่ไม่ออก
ตัวสุดท้าย ออกเก้าสี่ระวังเก้าสี่นะ
ไอไอหนึ่งหนึ่งเก้าไปแล้วก็ออกหนึ่งหก
หนึ่งเก้าไปแล้ว หนึ่งหกนะครับอ่า
เออ เก้าหนึ่งกับหนึ่งเก้าไปแล้วออกหนึ่งหกหกหนึ่งก็ได้ใครจะไม่รู้
เพราะฉะนั้น แถวล่างนะครับแถวที่สองเก้าสี่นะครับ หนึ่งหกนะครับอ่า
เออ
กระดกเอาเองนะครับแล้วก็กันเบิ้ลนะครับหกหกเอ้ยกันเบิ้ลนะครับเก้าเก้าเน้นเก้าเก้าเห็นไหมครับแล้วก็กันเห็นไหมกันเป็นซื้อลอตเตอรี่หกหก
เออเออเน้นเก้าเก้า เพราะอะไรรู้ไหมพองวดที่เก้าสิบมันออกเก้าเก้าล่าง
ครับ โอ้
งวดที่เก้าสิบมันออกเก้าเก้าล่างบอกได้แค่นี้
อืม
ก็เลยเขียนเก้าเก้าหรืออาจจะเป็นกระดกหัวเป็นหกหกโอ้เนาะถ้าเราไม่ได้เขียนหกสี่เก้าสี่หนึ่งหกหนึ่งเก้านี่เลขก็แค่สามแถวสามวงกลมข้างบน
มาครับ อ่า ใช่แล้ว
เน้นสามวงกลมข้างบนแล้วกันทั้งนั้นน่ะ
อ่า
แต่เชื่อไหมไปนั่งสมาธิวัดระฆังเนี่ยฉันเห็นเลขแรกเลย
อืม อืม
แปดหกแปดเก้าร้อยขึ้นมาเลยฉันเห็นก็เล้ยทำไมเป็นสาเหตุที่ทำไมทอฝันถึงเขียนเลขแปดหกแปดเก้าขึ้นมาก่อน
โอ อืม
พอไปเช็คแล้วงวดที่หกสิบ นั่นแหละปิงปองทอฝันหมุนได้แปดเก้าและงวดนั้นงวดที่หกสิบนะคะ
อืม
ออกแปดหกบน
โอ
หมุนได้แปดเก้าออกแป้ดหกบนหมายความว่ายังไงหมายความว่าแม่น
อืมนะครับหมายความว่าแม่นะ
หมายว่าวันนั้นแม่นแล้ววันนี้ไปนั่งสมาธิวัดระฆังมาหน้าพระประธานก็เห็นเลขลอยออกมาจากเทียนเลยของพระประธาน
อืม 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 อืม
เลขลอยออกมาคือแปดเก้า
อืม
แล้วหมุนปิงปองมาเป็นหกศูนย์ก็ไปดูว่าที่หกศูนย์ก็
ไป เดี๋ยวไปซื้อลอตเตอรี่
หมุน ปิงปองวันนึงก็เป็นแปดเก้าแล้วออกแปดหกบน
เดี๋ยวต้องไปรีบซื้อลอตเตอรี่แล้ว
เนี่ยเพราะฉะนั้นเน้นงวดนี้นะคะเน้นงวดไอ้ตรงนี้สองเขียนทำไมวะเนี่ย
อืม อืม
งงจริงๆถ้าเขียนต้องเขียนเก้าสี่กับหนึ่งหกไม่น่าจะเขียนให้กระดกหัวเลยดูเลขมันเยอะ
อืม เออ เออ
ไม่เป็นไรแล้วแต่ดวงเขียนให้เขียนให้คนงงเล่น
แม่
ใครมีโชคก็จะ
ดวงมีโชคอืม
ถือว่าเลขลวงตาเยอะแล้วกัน
อ่า
แต่ดูไปในกระดาษหกตัวเนี้ยค่ะหกวงกลมเนี้ยดูไปดูมามีแต่หกมีแต่เก้าเนาะ
ใช่แล้วนะ
ก็ว่าวิ่งหกวิ่งเก้าวิ่งไปซื้อลอตเตอรี่เลขหกเลขเก้านะคะ
นะ ใช่แล้ว
ดักบนดักล่างดักซ้ายดักขวากระดกหัวกระดกหางกันเอาเองนะคะ
ครับผม
ถ้าบางทีโชคดีน้องอาจจะให้โชคทั้งบนทั้งล่างเลยอาจจะออกบนเอ่ออาจจะออกล่างหกศูนย์บนแปดเก้าเย้
ครับ อ่า
ล่างหกศูนย์บนแปดเก้าไปเลย
อ่า
นะแล้วแต่นะ
โอเคนะ
กันเบิ้ลด้วยนะเพราะว่าเลขเบิ้ลไม่ออกมานานแล้วนะเลขเบิ้ลน่ะ
ใช่แล้ว
นี่ นะอาจจะพี่เดถืออันนี้เดี๋ยวทอฝันถือปิงปอง
นะ อ่า
นะคะ นี่
เอาล่ะก็ขอให้ทุกคนโชคดีในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะครับอ่า
ใช่แล้วค่ะ โอเคค่ะรวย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 นะกดไลค์กดแชร์